บางแสนไฟท์คลับ one two three go
ตูนตูนเตยเตยวัดวัดมอสเชีย
บางแสนไฟท์คลับ one two three go
ออฟต้นต้นเชียร์เชียร์ก้องก้องออฟ
บางแสนไฟท์คลับ one two three go
เวียจับเสือชินเสือเวียเสือจับ
บางแสนไฟท์คลับ one two three go
วัดมอสจินวัดมอสจินออฟเชียร์
บางแสนไฟท์คลับ one two three go
เชียร์จับ วัดจับ
บางแสนไฟท์คลับ one two three go
เตยมอสตูนต้นต้นมอสตูนชิน
บางแสนไฟท์คลับ one two three go
ชินชินเชียร์จิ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 จับ
บางแสนไฟท์คลับ one two three go
เชียร์จับเสือมอสตูนวัดไม่ตรงจังหวะด้วย
บางแสนไฟท์คลับ one two three go
ก้องก้องเวียก้องเกลือก็เสือ
บางแสนไฟท์คลับ one two three go
ชินแล้ว มดจับโอเคเท่านี้พอ